สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ นะคะ ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนี้ก็ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาวนะคะ และก็ทักทาย เอฟ ซี ที่อยู่อิตาลีด้วยนะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันเนาะ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มีน้ำใจให้ มายเลิฟ เจ เจ นะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดข่าวสาร วันนี้ลุงพลป้าแตนก็เดินทางไปขึ้นศาลแล้วเนาะก็คงจะสืบพยานปากลุงหรือเปล่านะคะ ในวันนี้เนาะ แล้วก็วันนี้ก็คงจะมีข่าวออกมาอีกข่าวด้วยเนาะที่บอกจะไปฟ้องร้องคือกับคนที่ละเมิดสิทธิของคนอื่นเขานี่แหละค่ะ จากการกระทำของเขาหรือว่าจากคำพูดของเขาเนี่ยแหละค่ะก็คงจะมีสองคนเนาะที่พูดถึงกัน ที่ ยูทูบเบอร์สายลุงป้านี่แหละที่พูดถึงกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มจินตนาการโลกเสมือนจริงเสมือนตัวเองอยู่ในนิยายก็คงจะโดน โดนหมายไปด้วยนะคะ แล้วก็คนที่ไปนะคะทำอะไรไม่ดีอยู่ที่หน้าศาลนั่นแหละค่ะเนาะ ที่ออกไปทำสิ่งที่มันไม่ควรจะทำเพราะที่นั่นมันเป็นศาลใช่ไหมคะ ก็คือ อยากจะทำอะไรก็ทำนะมันทำไม่ได้หรอกค่ะเพราะบ้านเมืองเรามันมีกฎหมายนะคะเขาก็ต้องใช้กฎหมายในส่วนนั้นแหละค่ะดำเนินคดีในสิ่งที่เราออกไปทำผิดกฎหมายนะคะ อันนี้ก็สนับสนุนนะคะ ถ้าใครหรืออะไรที่ทำให้ ผิดข้อกฎหมายนะคะ เราใช้ข้อกฎหมายนั่นแหละค่ะ ออกไปดำเนินคดี เราไม่ต้องใช้ศาลเตี้ยถูกที่สุดแล้วค่ะ คือทุกคนมีกฎหมายคุ้มครองตัวของเราอยู่แล้วเนาะ ใครมาละเมิดหรือว่าใครมาทำอะไรไม่ดีกับเรา ก็ป้องกันไว้ค่ะนะคะ แต่ก็อยากให้ เอฟ ซี ลุงป้าหรือว่ายูทูบเบอร์สายลุงป้านะคะ ที่มีประเด็นกันอยู่เนาะ ก็คืออยากให้ระวังตัวกันเนาะนะคะ เพราะว่าความคิดของคนนะถ้ามันคิดอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย มันทำได้ชั่ววูบทำได้ทุกอย่างนะคะ คือ มายเลิฟ เจ เป็นห่วงเนาะก็อยากให้ทุกคนระวังนะคะ คือเราป้องกันตัวเวลาเรานั่งจับกลุ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ระเวทระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีประเด็นแบบนี้ขึ้นมาเนาะมันก็ทำให้เราเป็นห่วง ทำซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยเราไม่กลัวค่ะ แต่ถ้าเขาแอบทำข้างหลังเราโดยที่เราไม่ทันระวังตัวเนี่ย มันจะเป็นภัยมากนะคะ คือ มายเลิฟ เจ เจ ห่วงทุกคนเนาะนะคะ เวลาเราไปนั่งอยู่ที่หน้าศาลหรือทำอะไรเนาะเราก็คอยระวังกันด้วยนะคะ คือเราห่วงค่ะนะคะ เพราะว่า คนที่มันคิดจะทำอะไรไม่ดีเนี่ย ในสมองก็จะคิดแต่สิ่งไม่ดีนั่นแหละค่ะ ทำอะไรไม่ดีออกมา ก็เพราะสมองสั่งแต่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ จึงทำแต่สิ่งที่ไม่ดีออกมา ถ้าคนที่คิดดีทำดีนะคะ จะไม่มีวันที่จะไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายแน่นอน หรือไม่ทำอะไรที่ให้ตัวเองไปเสี่ยงกับการที่จะเป็นคดีแน่นอนนะคะ อันนี้คืออยากฝากแล้วก็อยากเตือนยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะ ที่กำลังมีประเด็นกันอยู่นี้เนาะนะคะ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะเนาะ หลีกเลี่ยงอะไรได้ก็หลีกเลี่ยงกันค่ะ เพราะว่าชีวิตของเรามันมีคุณค่ามากค่ะ กว่าเราจะได้เกิดมาแต่ละครั้งนะคะ มันไม่ใช่เกิดมาง่าย ๆด้วยนะคะ ยิ่งสมัยนี้นะคะ เกิดมาแต่ละทีนะคะ บางทียังไม่ได้ลืมตาอ้าปากหรือว่า ลืมตามาดูโลกด้วยซ้ำนะคะ ก็ต้องจากไป โดยที่ยังไม่ทันได้ ไอ้นี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเราห่วงในในส่วนนั้นเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละค่ะนะคะ เวลาเรานั่งเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ ก็หันมองซ้ายมองขวาหรือว่า ให้ให้ตัวเราปลอดภัยนะคะเนาะ เป็นห่วงทุกคนค่ะ ไม่อยากให้เกิด อะไรที่มันไม่ดีเนาะเราก็ระวังเอาแล้วกันนะคะ คือมาเป็นกำลังใจให้ลุงป้า แล้วก็ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคน แล้วก็รวมทั้งท่านทนายทุกๆคนนั่นแหละค่ะนะคะ คือ อะไรที่ เราอยากจะเห็นความ บริสุทธิ์นะคะคือกฎหมายที่เราต้อง ดำเนินคดีกับใครก็แล้วแต่หรือว่า อะไรที่เราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่อะไร มันไม่ได้รับความยุติธรรม เราก็อยากเห็นในสิ่งนั้นว่าเราต้องได้รับความยุติธรรมในสิ่งที่คนคนนั้นหรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ทำเหตุการณ์ใดๆเนี่ย แต่ต้องไปโดนข้อหาแบบนี้เราก็ออกมาเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกๆคนละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ในสังคมไทยเรานะคะ เมื่อเรา เห็นในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะคะ เราก็ควรจะช่วยกันออกมาปกป้องในสิ่งนั้นค่ะ เราต้องดูว่าสิ่งนั้นน่ะ แต่เราต้องดูหลายๆด้านนะคะ บางทีมีทั้งการโกหกเกิดขึ้นมากมายให้เราเห็นเนาะหลายๆคดีด้วยซ้ำนะคะ ที่ เวลา เราดูแล้วเราเชื่อว่าคนนี้ถูกต้อง แต่พอดูไปนานๆ เอ้ากลับไม่ใช่กับคนนี้ผิด เราเห็นมาสองสามคดีแล้วนะคะ ที่เป็นแบบนี้คือบางคนนี่โกหก โกหกแบบหน้าตายมากเลยนะคะ โกหกจนเราเชื่อว่าสิ่งที่เขาโกหกนะมันคือเรื่องจริงทำให้เราสงสารนะคะ แต่ ในคดีของลุงป้าเนี่ย เรามั่นใจกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเราดูตั้งแต่ต้นนะ ตั้งแต่ต้นเรื่อง ทุกอย่างที่พูดออกมาจากปากในกลุ่มเดียวกันหมด หรือคนในหมู่บ้านนั่นแหละ มันจึงทำให้เราเชื่อว่าลุงป้าไม่มีโอกาสที่จะไปทำสิ่งนั้นแน่นอน เราก็เลยออกมาปกป้องแล้วก็มายืนอยู่ข้างเพื่อให้กำลังใจ อยากเห็นวันที่ เขาทั้งสองคนนะนะคะ หลุดพ้นข้อกล่าวหานั่นแหละค่ะ เราถึงจะมีความสุขหรือถึงจะดีใจว่าเออกฎหมายก็ยัง มี เห็นคุณค่าของคนบ้านๆนะคะ ก็คือ เนาะนะคะ เพราะเราไม่อยากเห็นอะไรที่มัน ไม่ชอบมาพากลแบบนี้อีกต่อไปเนาะนะคะ ก็ช่วยกันดูแลสังคมของเรานั่นแหละค่ะเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แหละค่ะสำหรับ มาให้กำลังใจลุงป้านี่แหละค่ะเนาะก็ไม่รู้ว่าลุงป้า มากี่วันนะคะ วันที่สิบสามหรือว่าสิบสี่ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะเนาะก็ให้ทุกคนนะคะ กำลังใจส่งถึงกันและกันแล้วกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ฝากทุกคนละค่ะช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้า ทุกๆตัวนะคะ ที่ทำออกมาเพราะตอนนี้ลุงป้าขึ้นศาลมากเลยเนาะขึ้นศาลบ่อยนะคะ ใครชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นนะคะ สบู่ก็ไม่แพงเกินไปเนาะสำหรับใครที่ไม่มีกำลังเยอะก็สนับสนุนสบู่ไปค่ะ เพราะสบู่นี้ก็คือถูกสุดแล้วเนาะสำหรับคนที่กำลังน้อยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็แค่เข้าไปดูคลิปดูไลฟ์สดของลุงป้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะนะคะกำลังใจส่งถึงกันและกันนี้แหละค่ะ แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกๆคนของสายลุงป้าเลยว่ายูทูบเบอร์ เอฟ ซี ของลุงป้านี่แหละค่ะที่ค้าขายทางออนไลน์นี่แหละค่ะเนาะกำลังใจส่งถึงกันและกันนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะให้ทุกคนกำลังใจให้กันและกันนะคะ เออ เขาเรียกอะไรนะ จำไม่ได้ เอ ท่านทนาย ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ ก็เห็นบอกว่าจะดำเนินคดี กับหนุ่มจินตนาการนี้หลายข้อหาเลยใช่ไหมคะ คือมีสอง สามสามท่านทนายนะคะ ที่วันนั้นไปพูดด้วยกันเนาะก็คืออยากจะ ทำให้เป็นตัวอย่างนะคะ ว่าไม่ควรจะไปดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นเขา ให้ได้รับความเสียหายนั่นแหละค่ะ ก็เลยอยากจะฟ้องร้องทั้งสามคน แล้วก็ต่างกรรมต่างวาระแล้ว เขาเรียกอะไรอาทิตย์นี้ของอีกคนนึงอีกอาทิตย์หนึ่งของอีกคนนึงและก็อีกอาทิตย์หนึ่งของคนหนึ่งจะได้ไม่ต้องมารวมคดีกันอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ มายเลิฟ เจ เจ ไปฟังมาเนาะนะคะ นั่นแหละค่ะก็อยู่ที่ว่าท่านทนายทั้งทั้งทั้งสามท่านนะคะ ถ้ามันเข้าข้อกฎหมายเราก็ควรจะทำให้เป็นเยี่ยงอย่างเนาะนะคะ เพราะว่าคนเราอะไม่เคยได้ รู้จักมักจีกันไม่ได้เคยคุ้นเคยหรือสนิทสนมอะไรมากมาย แต่มาดูถูกเหยียดหยามหรือด่าทอเราแบบ เสียเสียหายหายมันก็เกินไปเนาะก็นี่แหละค่ะ ใช้กฎหมายนี่แหละค่ะดำเนินคดีเนาะคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ก็ เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปหน้าก็คือของพรุ่งนี้แหละค่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้ดึกมากแล้ว มายเลิฟเจเจง่วงแล้วเนาะก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนั่นแหละค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ